เหตุที่ ใช้ การเลียนแบบอสมนะฮะ เหตุที่ใช้การเลียนแบบอสมก็เพราะว่าอสมนั้นแก้ปัญหาทางด้าน ร่างกายของมนุษย์ นะฮะร่างกายของมนุษย์ ส่วนร่างกายประเทศนั้นน่ะ ก็ต้องมีอสม เพื่อแก้ไข ร่างกายประเทศเหมือนกัน ฮะอันเดียวกัน แต่ว่าอสมนั้น ร่างกายมนุษย์ ส่วนร่างกายประเทศนั้นจำเป็นจะต้องใช้ นี่แหละครับตำบลต่างๆนี่แหละครับ ที่ เป็น ก็คือเอาอสมจริงๆเลยเพราะอสมนี่เงินเดือนนิดหน่อย พอทำอันนี้เต็มเวลาก็ยังได้นะครับเพราะว่าที่นี่ให้ 20,000 นะฮะ 20,000 เนี่ย ทำเป็น นักข่าวนั่นเองนะทำเป็นนักข่าว เพื่อ ไปถ่ายเรื่องราวที่มัน เป็นอย่างไรแล้วมันจะเดินหน้าไปอย่างไรซึ่งจะต้องอธิบาย ชาวบ้าน มันมี10เรื่องที่เราต้องปฏิวัติไงประเทศนี้ต้องปฏิวัติ10เรื่องตามสูตรอภิ ปฏิวัติ10ดังนั้น มันก็จะต้อง มีผู้ไปอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจปัญหาของประเทศเราก็คือชาวบ้าน ทั่วไป ไม่มีความรู้ไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลักวิชาเขาก็บอกอยู่แล้ว ประชาชนต้องมีความรู้ความเข้าใจนะฮะ ทีนี้ผมก็จะมาให้ความรู้ความเข้าใจตามข้อ1ข้อ2นั่นเองนะครับ ทีนี้การที่จะให้ก็ต้องมี บุคลากร ที่ไปให้ความรู้ก็ไม่ต่างกับ การให้ความรู้ในเรื่องของร่างกาย แต่ด้าน การปกครองประเทศนั้นประเทศก็ป่วยเหมือนกัน ป่วยเป็นไวรัส เผด็จการ มันติดง่าย ไวรัสเผด็จการเนี่ยติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองติดแล้วก็โอ้ยหายากเพราะ มันจะมีอาการบ้าอำนาจเกิดขึ้น คือไม่ยอมออกจากอำนาจใดๆสิ้น เพราะว่ามันกว่าเขาจะ ได้มาอะไรเงี้ยมันเป็นการลงทุนอ่ะ <laughs> มันเป็นการลงทุน มันไม่ใช่เป็นการมาทำเพื่อประเทศทำเพื่อประชาชน อันนั้นคือ เชื้อโรคที่เข้าไป ฝังแล้วมันก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ไวรัสเผด็จการมันติดต่อกันง่ายครับ มันมีผลประโยชน์ทั้งนั้นเลย นะครับทีนี้ภูมิต้านทานที่ไม่แข็งแกร่งของประเทศ ก็คือตัวประชาชนไงฮะประชาชนไม่มีภูมิไง ดังนั้นผมจึงต้องสร้างทีมเพื่อไปให้ภูมิคุ้มกัน ซึ่งก็เลียนแบบอสมนั่นแหละครับอสมก็จะ ให้ประชาชนนั้นรู้ว่าสร้างภูมิแข็งแกร่งสร้างอย่างไรนะครับ ทีนี้การสร้างภูมิแข็งแกร่งนั้นมันก็ต้อง นี่แหละครับ ผมจึงต้องจัดเป็น ทีมปฏิวัติซึ่งเป็น ทั้งนักข่าว เป็นทั้งผู้ไป ให้คำอธิบาย นะครับเป็นทั้งอสม.ไปด้วยก็แจ้งตรงนี้เลยไปเอาอสม.นั่นแหละครับมาเป็น นะฮะ เอาอสม.นั่นแหละครับมาเป็นนะครับ ถ้าอสม.ไม่เป็นใครคนนอกก็เป็นได้แต่ว่าให้โอกาสอสม.ก่อน นะ มาเป็นทีมงานเดือนละ 20,000 นะครับ เงินที่นี่ เงินนะฮะเงินมันมาที่หลัง แต่ว่าครั้งแรกเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้เงินที่เป็นค่าสมัครเพราะผมกำหนดให้ทุกคนสมัครนี่ต้องใช้เงิน 4,000 บาท 2,000 แบ่งให้กับตำบลไงเพื่อตำบลจะมานี่ไงมาจัดตั้ง ไอ้ทีม10ทีมเนี่ย10คณะข่าวเนี่ยนะฮะ มาตรงนี้ก่อนแล้วเขาก็จะไปอธิบาย ตาม หมู่บ้านต่างๆก็จะได้เข้าใจระบบระบอบการปกครองใหม่ ที่ไม่ต้องใช้การเลือกตั้ง ไม่ต้องไปร่างรัฐธรรมนูญไม่ต้องมีสสรสมมุติว่าเนี่ยนักศึกษา ผมพูดเนี่ยวันที่14นักศึกษา เอาสมมติล้มได้อะสมมติล้มได้นะ รัฐบาลตู่ลงเงี้ย ก็ต้องไปร่างรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ ร่างรัฐธรรมนูญ ไอ้ร่างรัฐธรรมนูญก็ใช้เวลา เพราะเขาต้องไปสรรหาคนมาร่างพอได้คนร่างใช้เวลาร่างอีก พอร่างเสร็จแล้วเอ๊ะจะร่างแบบไหนหน้าตาแบบไหนอย่างไร ก็ส่วนมากก็จะเชิญแต่ผู้ ยิ่งใหญ่ของประเทศมีตำแหน่งโตๆนั้นมา ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่า คนแรงงานเขาเป็นอยู่ยังไงอย่างพวกผมเนี่ยแรงงานเป็นอยู่ยังไงเขาก็ไม่รู้ มีแต่คนใหญ่ๆโตนั่นแหละเข้าไปร่าง นะแต่ถ้าเผื่อว่านักศึกษาทำครั้งนี้ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะมันทำให้รู้ว่าไอ้พวกใหญ่ๆโตตำแหน่งใหญ่โตนั่นน่ะเอาตั้งแต่ศาลลงมา ข้าราชการใหญ่โตนั่นเลยจะไปเป็นผู้ร่าง ชวนชาวบ้านไม่ ห้ามมาร่างเงี้ยเสร็จแล้วร่างมาก็ มันไม่ตรงกับชาวบ้านอ่ะมันก็ต้องฉีกอ่ะ <laughs> อันนี้มันก็ผิดหลักเอาพูดง่ายๆ มันผิดหลักอ่ะตั้งแต่คุณคิดจะทำรัฐธรรมนูญมันก็ผิดละ จะไปทำสสรไปอะไรโอ้เสียเวลา เป็นเส้นทางที่ผิด ในระบบผมไม่ใช้สิ่งนี้เพราะเราไม่ได้ใช้นิติรัฐไงไอ้นี่พยายามจะไปใช้นิติรัฐอยู่ เมื่อไหร่คุณพยายามใช้นิติรัฐคุณจะรักษาระบอบเผด็จการเอาไว้โดยไม่รู้ตัวโดยไม่รู้ตัวนะครับนี่แหละครับหลักวิชาเนี่ยมันคนไทยไม่รู้เลยไม่เข้าใจเลยแล้วสายที่อะไรแล้วนะทำกิจกรรมอันนี้อย่างจริงจังก็คือสายธรรมศาสตร์ นะฮะสายคณะราษฎร แล้วก็คณะราษฎรสร้างธรรมศาสตร์ขึ้นมาธรรมศาสตร์ก็เลยต้อง สานต่ออวิชา แล้วก็มีมหาวิทยาลัยจุฬาเริ่มมารับลูก <laughs> จากไม่เกี่ยวตอนนี้เริ่มรับลูกแล้วรับลูกธรรมศาสตร์กลายเป็นคู่หูกันนะอาจารย์สองมหาลัยนี้เป็นคู่หูกัน อาจจะมีมหาลัยอื่นมาร่วมแจมด้วยก็ได้ก็ทั้งหมดคือผิดหมดเลยเข้าใจผิดกันตั้งแต่ต้นทางอะ ต้นทางคือสายอวิชชาไงผมดังนั้นงานผมจึงต้องแยกให้ประชาชนได้เห็นก่อนว่า ประเทศไทยนะมันมีอยู่สองสายทางนะฮะ สายทางอวิชชากับสายทางถูกหลักวิชา เราถูกตัดรอนมารอ7ไม่ได้ทำไงรอ7ไม่ได้ทำสายอวิชชามันก็เลยใหญ่โตอลังการแล้วเวลาใหญ่โตมีอำนาจแล้วเวลาคนพูดถูกหลักวิชามันก็ไปเปลือยเขา ทำให้เขาไม่มีความหมายอ่ะ ทำให้เขาเป็นโจรอ่ะพูดง่ายเขาเป็นโจรอ่ะเขาก็มาจับไอ้พวกพูดถูกเนี่ยเพราะนั้นสายพวกผมเนี่ยถูกจับหมด แต่ที่ผมมาพูดนี้ก็เพราะว่า มันถึงจุดถึงเวลาตามพระโบราณปลายยุคศรียาลิขิตไว้มันถึงรอ10แล้วไง มันเป็นอะไรที่ แล้วประชาชนก็ตื่นก็ประชาชนก็เริ่มเห็นคาตาแล้วอะว่ามัน แต่ว่ายังไม่รู้จะไปไหนไงประชาชนไม่รู้จะไปไหนก็ยังวนอยู่เหมือนเดิมอะ ถ้าไม่มีใครมาบอกก็ไม่รู้ก็วนอยู่เหมือนเดิมอะเนี่ยอย่างผมไม่มาบอกเนี่ย นะ ก็วนอยู่เหมือนเดิมมันก็ไปร่างรัฐธรรมนูญเหมือนเดิม <laughs> ก็วนอยู่ที่เดิมอีก มันอาจจะดีที่สุดก็ได้แต่ว่า มันเหมือนกับดีแบบ ไม่เต็มอะไม่เต็มร้อยอะมันก็ดีเหมือนกันอะนะ แต่มันไม่เต็มร้อยแล้วก็ มันหมดยุคสมัยแล้วอะพูดง่ายๆมันหมดยุคสมัยแล้ว ไอ้ตอนนี้นะสมมติประชาชนตื่นหมดแล้วแล้วล้มรัฐบาลตู่ได้แล้วมาร่างรัฐธรรมนูญแล้วเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีสุดตั้งแต่ร่างมา20ฉบับนะสมมติ21ดีว่างั้นไอ้ดีสุด ที่ดีสุดปุ๊บก็กลายเป็นว่ายังไงจังหวะเวลามันไม่ได้มันเอ้าคุณมาถึงยุค AI แล้วคุณ มันไม่จำเป็นต้องแบบนี้แล้วอ่ะมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ คือมันช้าจน มันช้าเข้าใจไหมมันช้าจนแทนที่ไอ้อย่างเงี้ยมันควรจะ นู่น เมื่อ60 ปีมันควรจะได้แล้วมันยังไม่ได้เลยเพิ่งมานะมันช้า เพราะนั้นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณทิ้งไปเถอะคุณอย่าได้คิดมาเป็นนี่เลยทิ้งระบบระบอบของฝรั่งไปเลยแล้วคุณมาใช้ระบบระบอบของตัวเอง ที่ผมออกแบบให้เนี่ยมันเป็นของประเทศไทยโดยตรงโดยเฉพาะ เป็นตัวตนของประเทศไทยเป็นตัวจริงเลยอันนี้ต่างหากที่เราจะต้องพูดกันทั้งประเทศนี่แหละ ถึงต้องให้ มีการเลียนแบบอสม.ในตำบล นะฮะ แล้วก็ไปอธิบายให้ชาวบ้านได้เข้าใจเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันว่าเราจะไม่เอาแล้วไอ้เลือกตั้ง เมื่อประชาชนฟังงานของผมเข้าใจจาก10คณะข่าวอธิบายแจกแจงว่าเขาถือไปก็เอาโน้ตบุ๊กไปเลยฉายให้ดูเลยนะ อธิบายกันอย่างนี้เป็นครอบครัวไปเหมือนอย่างที่อสมไปอ่ะเอากันอย่างนี้เลยก็ได้หรือจะ ชักชุมนุมเป็นกลุ่มก็ได้ กลุ่มหนึ่งครอบครัวหนึ่ง5-6 คนอะไรเงี้ยแล้วแต่เช่นอสมมี3มีคณะหนึ่งก็เชิญมาสัก 20-30 คนเนี่ยมันก็ได้ฮะแต่ขอให้ทำเถอะ นะทำแล้วก็เป็นผลงานลงมาประชาชนเข้าใจแล้วประชาชนก็จะส่งเสียงนี้ มา40 ล้านเสียงเองแต่ก่อนจะส่งเสียงก็ต้องไป ตรงบนนั้นก็ต้องไป อัญเชิญไปที่วัดไปอัญเชิญ ระบบระบอบแล้วก็พร้อมว่าให้ใบแสดงเจตจำนงไว้ที่นั่นเสียงมันก็เป็นเสียงจริง แล้ว พระก็รับรองจริงไม่ต้องใช้กกตไอ้นี่ถ้าท่านไปร่างรัฐธรรมนูญท่านจะเอาใครมารับรองเสียงอะร่างก็แทบตายปรากฏถูกโกงอยู่ดีอะ <laughs> กกต <laughs> เอาละมันเป็นเรื่องที่ทิ้งไปเถอะนะครับเมื่อทิ้งไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้พบประเทศไทยใหม่ นั่นแหละเหตุผลที่ผมต้องงั้นแต่ทีนี้เงินมันยังไม่มา เงินไม่มาเพราะนั้นก็เงินประชาชน ต้องสมัครก่อนสมัครเพื่อจ่าย 4,000 4,000 ประชาชนไม่มีผมก็จัดให้ก็ติ๊กไว้ไม่มีเดี๋ยวคนมีเขาจะมาลงทุนพวกลงทุนก็พวก ลงทุนทั้งด้านหุ้นทั้งหลายนั่นแหละครับนะไปเดี๋ยวก็อธิบายแจกแจงไปเดี๋ยวก็เงินมาลงเอง เสร็จแล้วเราต้องการเสียง40 ล้านเสียงก่อน เสียงเนี่ยเราจะไปคุยกับธนาคารแห่งชาติ อันนี้ผมเร่งด่วนขอเร่งด่วนหน่อย ไปคุยธนาคารแห่งชาติส่งมาเลย40 ล้านเสียงนะเพราะเราจะไปคุยธนาคารแห่งชาติเสียง40 ล้านเสียงมาแล้วนี่ก็ ไม่ต้องไปรอให้ผมไปติดต่อต่างประเทศแล้วต่างประเทศ say yes ตรงคิดซะว่า เขา say yes เพราะว่า ดูเงื่อนไขแล้วมันควรจะ say yes ทั้งนั้นอ่ะฮะ มันควรจะ say yes ทั้งนั้นนะดูเงื่อนไขแล้วนะเพราะนั้น ธนาคารประเทศไทยก็ผมเชื่อว่าธนาคารประเทศไทย ก็อยู่ข้างประชาชนนี่แหละอยากช่วยประชาชนนี่แหละเพราะนั้น โปรดดูเงื่อนไข และจงเชื่อมั่นในเงื่อนไข เชื่อมั่นไปก่อน แต่ยังไม่ใช่มันเต็มร้อยเอาเชื่อมั่นเพียงแค่ผมต้องการ เงิน นะฮะต้องการเงินเม็ดเงินก่อนแค่2 ไตรมาส2 ไตรมาสก็คือ6 เดือนไง ก็คือสมมุติว่ามัน5มัน คนละ10 ล้านใช่ไหม50 ล้านคนก็ประมาณมี500 ล้าน นะ500 ล้านล้านนะ500 ล้านล้านที่มันจะเป็นเงินของประเทศไทย ก็เอามา สมมติ5 ปีภายใน5 ปี500 ล้านภายใน5 ปีก็ปีละ100 ล้านล้าน แบ่งเป็นไตรมาสไตรมาสหนึ่งก็ 2.5 เป็น25 ล้านล้าน นะฮะเป็น25 ล้านล้านนะเพราะนั้น ไอ้25 ล้านล้านเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยเอาแค่ไตรมาสแรกนี่ธนาคารประเทศไทยต้องพิมพ์เงิน25 ล้านล้าน เป็นเงินดิจิตอลบาทนะฮะไม่ใช่เงินกระดาษนะเป็นเงินดิจิตอลบาท เข้ามาในระบบ เพื่อไป สร้าง10 ปฏิวัติแล้วก็สร้างพร้อมกับสร้างเมืองหลวงใหม่เพื่อให้เกิดงานเลย นะเมืองหลวงใหม่30 เมืองอ่ะต้องสร้างขึ้นมานะ ก่อนอื่นสร้างเมืองหลวงภูมิภาคก่อน5 เมืองนะไอ้25 ล้านเนี่ยไปสร้าง5ก็ส่วนหนึ่งก็ไปมาสร้างเมืองหลวงเนี่ย เมืองหลวงนี่สร้างขึ้นมามีทั้ง ถนนหนทาง บ้าน สาธารณูปโภคต่างๆแล้วก็ยานยนต์ นะครับจะมียานยนต์ด้วย มีแหล่งพลังงาน ก็โซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ นะมีการสร้างป่ามีการขุดคลองเพื่อเก็บน้ำนะครับ เป็นแบบนี้มันเป็นเมืองเมืองหนึ่งแล้วเมืองมี5สไตล์อ่ะ เมืองย้อนยุค เมืองใต้น้ำเมืองในป่าเพื่อประชากรนั้นดับไฟดูแลป่านั่นเองเมืองในป่าคือดูแลป่าไม่ได้ทำลายป่าฟังดูเหมือนโอเข้าไป ป่าหายแล้วมีแต่เมืองไม่ใช่ป่าอยู่เหมือนเดิมแต่คนเข้าไปอยู่ในป่า คนเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยแหละเป็นเมืองอีกแบบหนึ่ง ส่วนเมือง กีฬาเมือง บันเทิง แล้วก็เมือง ไฮเทคเมืองปกติมันจะมีอยู่นี่ละ เพราะนั้น เงิน25ล้านล้านบาท ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ควรอนุมัติได้แล้วถ้า40ล้านเสียงมานะครับ ก็ควรอนุมัติได้ภายใน วันที่9วันเปิด วันฟ้า ใส นะวันปวีณสุดาก็เปิด ตัว กลุ่มชาติสมาชิกกัลยาณมิตรนั่นเองนะครับ แล้ววันต่อไปวันที่10ก็ระเบิดอนุสาวรีย์ชัยทิ้งอันนั้นอยู่แล้วส่วนวันที่28วันพระเจ้าตาก นะครับเป็นวันที่ ก็ต้องเฉลิมฉลองกันนะครับก็ควรจะได้เม็ดเงินเนี่ย เอาวันไหนดีอะ วัน เดือนนี้เดือนกันยาเอาตุลา ถ้าเบิดเสียงมา40ล้านเสียงมันก็ควรจะ นั่นแหละครับเลิกทาสแล้วได้เงินเม็ดเงินตุลา ฮะ เอาเรียกว่าหลังตุลาก็ได้40ล้านเสียงอะ หรือได้40ล้านเสียงเมื่อไหร่ ก็พิมพ์เงินได้เลย25ล้านล้านบาทไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นนะอันนี้ก็ฝากถึง ธนาคารแห่งชาติให้เตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพิมพ์เม็ดเงินประชาชนก็ เตรียมสมัครเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจเพื่อที่จะ เตรียมปกครองประเทศเองในระบบระบอบใหม่ไม่ใช้แล้วไอ้การเลือกตั้งสสพรรคการเมืองอะไรเลิกทิ้ง ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเป็นประเทศตัวปลอม เราไม่ใช้อีกแล้วเราจะใช้ระบบระบอบของเราเองเป็นต้นแบบของโลกอ่ะเป็นต้นแบบของโลก นี่แหละมันจึงจะ มีภูมิต้านทาน โรคไวรัสเผด็จการประเทศไทยจะเป็นต้นแบบของโลกเหมือนกันเป็นชาติที่มีภูมิต้านทานไวรัสเผด็จการด้วยระบบการปกครองใหม่ก็นี่แหละครับ เราเป็นมือหนึ่งด้าน ไวรัส ของโลกอยู่แล้วเพราะนั้นก็เป็นมือหนึ่งด้านไวรัสเผด็จการ เพราะว่าตัวประเทศมันก็ป่วยอันนั้นตัวคนนี้ตัวประเทศหวังว่าคงเข้าใจและแยกได้เห็นภาพนะฮะ มันก็จะง่ายในการที่จะ เข้าใจแล้วมาเป็นคนไทยจริงๆแล้วแสดงออก action เพราะว่าอำนาจของท่านก็มีอยู่แล้วอำนาจในกฎหมาย Supreme Law ที่ผมให้ มันเป็นกฎหมายเหนือกว่ารัฐธรรมนูญนะ เพียงแต่ท่านไม่รู้เพราะไม่รู้หลักวิชาไง ก็ไปเล่นเกมเก่าเขาอะ ถ้าท่านเล่นเกมผมไม่ต้องไปต่อสู้ไปปะทะอะไรกันเลยนะครับ คุณสั่งกำหนดเลยประชาชนอ่ะมี40 ล้านเสียงสั่งกำหนดรัฐบาลตู่ก็ต้องไปตามทฤษฎี เจ้าของคฤหาสน์เจ้าของทฤษฎีเจ้าของคฤหาสน์ ท่านอาจจะคิดว่าทฤษฎีแหมเขาใครๆก็ตั้งได้ทฤษฎี ที่ถูกกับทฤษฎีที่ผิดอ่ะ ทฤษฎีที่ถูกนั่นแหละมันจึงไป work มันเอาไว้ไปใช้งานทฤษฎีที่ผิดมันก็มีเยอะแยะ ขึ้นอยู่ว่าทฤษฎีใครถูกล่ะ ทฤษฎีผม ถูกก็เอาไปใช้งานได้เลย ทฤษฎีท่านอย่าไปดูถูกทฤษฎีเพราะทุกอย่างมันมาจากทฤษฎี ถ้ากาต้มน้ำเดือด ท่านก็มองเห็นแล้วมันมีกำลังดันเอากำลังดันไปดัน น้ำให้มันไหลไปที่ไหนสักที่เพื่อ บริจาคส่งน้ำไปให้มันถึงที่จากที่ต่ำไปที่สูงก็เอาน้ำไปดันเลยครับ อังกฤษเขาทำขึ้นมาสำเร็จเขาก็เลยนึกได้เอ๊ะมันดันน้ำได้ไปดันล้อดิไปดันล้อบนรางเนี่ยมันก็วิ่งมันวิ่งก็เป็นรถไฟวิ่งพอรถไฟวิ่งแค่นั้นแล้วโลกเปลี่ยนเลย <laughs> เป็นไปว่าอุตสาหกรรมโลกเปลี่ยนมาแล้วแล้วเอาไปดันเครื่องจักรอีกมันทำผลิตอะไรได้เยอะแยะ ไอ้นั่นคือทฤษฎีมาจากทฤษฎีแค่แรงดัน มาอีกคนหนึ่งชาวเยอรมัน ทฤษฎีมีแค่ทฤษฎีดูดอัดระเบิดคายในห้องจำกัด กับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศก็ระเบิดกลายเป็นรถยนต์ แก๊สโซลีนเห็นไหมฮะมาจากทฤษฎี ที่ถูก มันก็ถูก work ใช้งานได้เช่นเดียวกันการปกครองของผมเป็นทฤษฎีเจ้าของคฤหาสน์ถูกแน่นอน <laughs> เพราะ ยามทั้งสี่คือสี่เหล่าทัพและคณะรัฐบาลคือแค่คนใช้เลยเด็ก ประชาชนเจ้าของคฤหาสน์สั่งอะไรพูดอะไรเป็นสิทธิ์เต็มที่ ก็เหมือนกับ กฎหมาย Supreme Law เนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของคฤหาสน์เขาใช้กฎหมาย Supreme Law แต่ยามกับคนใช้มันประกาศกฎหมายของมันเองของพวกมันเอง ของพวกคนใช้กับคนยามประกาศควบคุมกันเองเขาเรียกรัฐธรรมนูญนั่นแหละ รัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายของยามกับคนใช้มันประกาศใช้ภายในคฤหาสน์หลังใหญ่ประกาศใช้ในบริเวณบ้านพันไร่ นะคฤหาสน์หลังใหญ่มันประกาศใช้อย่างนี้มันก็ถูกตามที่ดีก็ถูกก็ประกาศใช้อย่างนี้แต่มันจะเอาไอ้กฎหมายที่มันประกาศระหว่างคนยามกับคนใช้ด้วยกันเองมา ควบมาให้เจ้าของบ้านเป็นไปด้วยเล่นตามไปด้วยอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งเจ้าของบ้านที่รู้หลักวิชา <laughs> เขาก็ไม่เป็นเลยครับอย่างผมเจ้าของบ้านรู้หลักวิชาเฮ้ยฉันเป็นเจ้าของบ้านนะเว้ยเป็นเจ้าของคฤหาสน์ <laughs> ฉันจะรื้อบ้านทิ้งแล้วไม่เอาแล้วพวกแกวุ่นวายเหลือเกินรื้อบ้านทิ้งจะสร้างใหม่พอรื้อเสร็จปุ๊บ ไอ้พวกนี้ไม่มีงานทำ เพราะมันไม่มีเราเปลี่ยนไปหมดเปลี่ยนเป็นระบบ auto หมดใช้ AI ใช้หุ่นยนต์ humanoid robot อย่างเงี้ย แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยตอนนี้อายุมันยังไม่ถึง20ไง มันยังไม่รู้ติดภาวะ รอ7เขียนไว้พอ พอถึงร10ก็เท่ากับว่าเหมือนอายุ20อะทั้งบ้านอะ ก็เลยเดินไปที่ ธนาคารก็เหมือนผมเดินไปต่างประเทศออกนอกบ้านไปต่างประเทศก็เหมือนกันผมก็ต้องออกไปต่างประเทศไปเจรจากับประเทศต่างๆถ้าเขา say yes ก็เหมือนกับธนาคาร say yes ธนาคาร say yes ปุ๊บผมแค่เซ็นนั่นเองอ่ะเพราะที่ดินกับคฤหาสน์ของผมนี่มูลค่า500 ล้านผมเซ็นแก๊กเนี่ยสร้างบ้าน200 ล้านสร้างโรงงานของผมเหมือนกันอยู่ในนั้นแล้วอีก200 ล้านผมไปลงทุนในข้างนอก ลงทุนก็อุตสาหกรรมอะไรก็ได้200 ล้านอีก100 ล้านเป็นเงินสดเก็บไว้ ให้เป็นเงินสะพัดหมุน นี่คือ500 ล้านที่500 ล้านที่ผมแค่เดินไปที่ธนาคารแค่เซ็นแก๊กนั่นเองเพราะผมบรรลุนิติภาวะแล้วไงเมื่อถึงรัชกาลที่10เมื่อไหร่ผมก็บรรลุนิติภาวะ ก็ไปเซ็นแก๊กธนาคารก็ สั่งให้ทุกอย่างดำเนินงานตามสัญญาบ้านก็เปลี่ยนแปลงให้สี่เหล่าทัพสี่บริษัทยามสี่สีกับคนใช้ เขาลื้อทิ้งหมดแล้วโละทิ้งหมดเปลี่ยนหมดเพราะช่วงก่อสร้างก็ใช้เวลา2 ปีไม่มีงานทำไม่มีอะไรเพราะนั้นก็กลับบ้านไปเลี้ยงหลานแค่นั้นเองแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้กันเป็นเรื่องปกตินี่ไงเป็นเรื่องปกตินี่คือทฤษฎีเจ้าของคฤหาสน์ นะฮะอย่าลืม40 ล้านเสียงส่งมาแล้วท่านทำตัวเป็นเจ้าของคฤหาสน์แค่นั้น รัฐบาลตู่ ก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวรวมทั้งกองทัพไทยก็สงบเสงี่ยมเจียมตัว ลงมาด้วยดีเพราะนี่คือเจ้าของบ้านไงเข้าใจทฤษฎีเจ้าของบ้านหรือยังครับเอาละ วันนี้มืดค่ำแล้วผมยังเป็นยามต้องทำงาน มายืนตรงแคทไม่เกี่ยวนะฮะขออนุญาตใช้พื้นที่ เพราะตรงนั้นคนเดินเยอะวิ่งเยอะนะฮะก็เลยหลบมาที่เงียบๆแคทอยู่ใกล้ก็เลยมาตรงนี้แคทไม่เกี่ยวนะฮะเดี๋ยวแคทเดือดร้อน เอาละครับ ก็ เดินกลับไปที่ มอไซค์เพราะว่าเป็นคนแรงงาน ไม่ใช่คนใหญ่คนโตไม่มีเงินเงินแต่ละเดือนยังไม่พอจะกินเลยแล้วจะมากู้ชาติโอ้โห มาเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ย ก็ถูกแล้วก็ถูกแล้วล่ะที่คนระดับล่างอย่างนี้แหละต้องคิดเปลี่ยนนะครับเพราะมีหลักวิชาที่ถูกไม่ต้องใช้กองกำลังอะไรเลย คุณเอาหลักวิชาที่ถูกเนี่ยแล้วให้ประชาชนเข้าใจไง ไม่เงินก็มีมันเดี๋ยวมันตามมาทีหลังแต่ตอนแรกนี่ประชาชนต้องสมัครก่อน เพื่อให้คนที่เขาเชื่อมั่น เขาก็จะมาลงทุนในระบบการปกครองนี่แหละครับ พวกเขาลงทุนใน อุตสาหกรรมต่างๆมาเยอะแล้วลองเปลี่ยนมาลงทุนในระบบการปกครองใหม่ของโลกสินะครับ ให้บล็อกเกอร์ช่วยแนะนำหน่อยมันจะได้มาลงทุนกันแทนประชาชน 4,000 บาท เงินก็จะได้มาที่ขบวนการกู้ชาติของผมผมก็จะได้มีเงินไป ขับเคลื่อนขบวนออกจากวงเวียนใหญ่นะฮะแล้วก็ไปจังหวัดจันทบุรีตั้งหลักที่นั่นเลย ฮะตั้งศูนย์บัญชาการที่นั่นกู้ชาติที่นั่นเหมือนพระเจ้าตาก สมัยพระเจ้าตากที่ทำไว้ไปที่เดิมกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เชิญชาวไทยติดทั้งบ้านทั้งเมืองได้แล้วครับ สวัสดีครับ